แต่ทุกวันนี้เท่าที่ทาง เอ พี เอ็ม Group ได้มีโอกาสเข้าไปคุยกับทางผู้บริหารในหลายองค์กรนะครับ พบว่ามีการ shift มีการปรับเปลี่ยนภาพว่าในห้องเรียนอย่างเดียวคงไม่พอนะครับ ตอนนี้เนี่ยคนเริ่มหันมาสนใจในเรื่องของการทำให้คนได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ เรียนรู้บนการทำงานมากขึ้นนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเวลาที่เราพัฒนาคนเนี่ยมันสามารถเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งถ้ามองเป็นภาพรวมๆนะครับ ในอดีตเราพัฒนาเรื่องของการพัฒนาความรู้ทักษะ หรือที่เราเรียกว่า competency แต่ทุกวันนี้คำศัพท์ที่เขาใช้เรียกกันเนี่ยครับก็จะเป็นภาพของการพัฒนา capability ซึ่งหมายความว่าเป็นการที่เราสามารถนำเอา competency ความรู้ทักษะต่างๆเนี่ยเอามา apply เอามาประยุกต์ แล้วก็สามารถที่จะส่งผลลัพธ์ให้กับทางธุรกิจได้ ทาง เอส ซี จี เนี่ยเขาได้มีการทำในเรื่องของเขาเรียก leadership coaching นะครับ ซึ่งเป็น process ในการที่จะพัฒนา leadership ในองค์กรของ เอส ซี จี เพื่อให้สามารถที่จะเป็น leader และสามารถที่จะพัฒนาคนนะครับ เพื่อสุดท้ายไปทำให้เกิดผลลัพธ์ทางธุรกิจนะครับ ซึ่ง process ที่ใช้เนี่ยจะมีทั้งการทำ assessment นะครับ เพื่อดูว่าตอนนี้คนของเขาในแต่ละระดับนะครับ มีในเรื่องของ knowledge ในเรื่องของ skill นะครับ ระดับไหนเพื่อที่จะมาเป็นตัวตั้งต้นในการที่จะวัดผลตอนสุดท้ายอีกสัก หกถึงแปด เดือนข้างหน้านะครับ อันนั้นอันแรก อันที่ สอง ในการดีไซน์ตัวคอนเทนต์เนี่ยครับ เอส ซี จี เนี่ยไม่ใช่อยู่ดีมี off the shelf บอกว่าเราต้องสอน leader หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่เขาทำการทำ diagnosis หรือทำการวินิจฉัยสถานการณ์ก่อนว่า ในทุกวันนี้ business issue หรือประเด็นทางธุรกิจของเขามีในเรื่องของอะไรนะครับ ยกตัวอย่างคือที่ หนึ่ง บี ยู ของ เอส ซี จี ประเด็นเขาจะเป็นในเรื่องของ operation ในการทำงานนะครับ waste หรือของเสียที่เกิดจากการผลิตเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วเขามาดูว่าเอ๊ะของเสียที่เกิดจากการผลิตค่อนข้างเยอะเพราะอะไร เพราะว่าคนทำงานซ้ำซ้อนนะครับ หัวหน้าไม่ได้ลงไปโค้ชอย่างแท้จริงนะครับ พนักงานเนี่ยไม่มีguideline ในการทำงาน พนักงานไม่มี motivation ต่างๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราทราบผลจากการ diagnose แล้ว เราถึงเอามาดีไซน์นะครับตัวคอนเทนต์ให้ฟิตกับทาง context หรือว่าบริบทในเชิงของการปฏิบัติงานของเขาจริงๆนะครับ แล้วก็อันที่ สาม เลือกกลุ่มเป้าหมาย ในเรื่องของการพัฒนาที่ เอส ซี จี ทำเนี่ยครับเขาไม่ได้โฟกัสว่าอ่ะเราทำที่หัวหน้างานอย่างเดียว เพราะหัวหน้างานเป็นหนึ่งส่วนที่เขาจะต้องมีการพัฒนาในเรื่องของพวก leadership พวก coaching ต่างๆ แต่ว่าเขาดึงเอาหัวหน้างานของ กลุ่มคนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยครับเป็น boss เนี่ยครับ เข้ามาร่วมด้วยเพื่อให้ช่วยในการมอนิเตอร์ช่วยในการ feedback รวมทั้งดึงเอาลูกน้องนะครับของ participant ที่เขาเขา นำเข้ามาพัฒนาเนี่ยครับเพราะนั้นจะมีกลไกนะครับที่จะทำให้ตัวของผู้เรียนเอง สามารถที่จะเมื่อเรียนไปแล้วเอาไปฝึกซ้อม กับลูกน้องได้ เรียนไปแล้วหัวหน้ารู้ด้วย หัวหน้าก็จะได้support อย่างเต็มที่นะครับ หลังจากนั้นเข้ามาสู่กระบวนการที่เราเรียกว่า feel think act นะครับที่ต้องมี
อือฮึ
feel เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเวลาที่คนเรียนรู้เนี่ยครับ ถ้าคนไม่รู้สึกว่าเออมันมีประโยชน์ ถ้าคนไม่ buy in นะครับ ถ้าคนไม่รู้สึกว่าเอ้ยเขาเขาเรียนแล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรต่อตัวเขา เขาก็จะไม่เปิดรับในสิ่งที่เขาจะเรียนรู้ เพราะฉะนั้น เอส ซี จี มี feel นะครับ เป็น experiential learning คือให้คนได้เรียนรู้จากกิจกรรมต่างๆ เพราะฉะนั้นเขาจะ อ๋อ พอเข้าไปเรียนแล้ว อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อ มันเป็นประโยชน์ต่อเราอย่างนี้นี่เอง แล้วเขาก็จะรู้สึกนะครับ buy in แล้วก็สนุกไปกับการเรียนรู้ หลังจากนั้นพอ feel เสร็จมี think นะครับ think คือรูปแบบของกระบวนการ workshop เนี่ยครับ ให้ how to ให้เครื่องมือต่างๆนะครับ ให้อาจจะคุณจะ coaching ยังไง คุณจะมีวิธีการในการที่เป็น leader ที่ดีในองค์กรได้ยังไงนะครับ ให้ direction คน motivate คนยังไง หรือ coaching หรือ guideline ให้ guideline คนยังไง หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะมี act feel think แล้วก็ act act คือเอาไปปฏิบัติยังไง เพราะฉะนั้นในช่วง act เนี่ยคือการไปทำงานจริงนะครับ แล้วเราก็จะมี consultant ของ เอ พี เอ็ม Group เนี่ยครับเข้าไปช่วยในการ observe observe ในขณะที่เขา coaching งานกันจริงๆนะครับ แล้วก็มีการทำ feedback ณตรงนั้นเลย มันจะเป็นการที่ช่วยให้เขาได้เรียนรู้ได้เร็วขึ้น นอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังมีในส่วนของ group reflection ที่ผู้เรียนนะครับเมื่อไปปฏิบัติจริง หลังจากนั้นกลับมานะครับมาแชร์พวก knowledge กันนะครับก็จะทำให้เขาได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับจากใน context ที่ใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการสนับสนุนการเรียนรู้ที่เพิ่มเติมมากขึ้น เมื่อหมดระยะเวลาไปสัก หกถึงแปด เดือนนี้ครับก็จะมีการทำ post assessment ซึ่งก็จะใช้ในรูปแบบของ questionnaire เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาหมายถึงว่าทางหัวหน้าตัวเขาเองแล้วก็ลูกน้องนะครับได้มีการให้คะแนนเหมือนเหมือนตั้งแต่ตอนต้น เพราะฉะนั้นคะแนนก็จะเห็นได้ชัดว่าก่อนเป็นยังไงหลังเป็นยังไงนะครับแล้วก็บวกกับสิ่งที่เราเก็บข้อมูลมายังต่อเนื่องใน part ที่เขาเอาไป act เราไป observe ไป feedback นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ จะเห็นได้ว่ามันเป็น process ในการเรียนรู้ที่ต่อเนื่อง
อือฮึ
มันไม่ใช่แค่หนึ่ง event หนึ่งวัน สอง วันจบนะครับ มันก็ทำให้เขาได้เรียนรู้ แล้วก็สามารถเห็นการพัฒนาอย่างชัดเจนมากๆและสุดท้ายวัดผลเนี่ยครับ
อืม
มันกลับมาที่ตอนเริ่มต้นว่า business issue คืออะไรนะครับ ก็คือเรื่องของออส่วนที่เป็น waste หรือว่าพวกของเสียต่างๆ ที่เกิดจากการผลิตมันลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
นะครับหนึ่ง business unit เห็นลดลงเลย สามสิ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการที่เขาได้โค้ชลูกน้อง เมื่อลูกน้องทำผิดพลาด feedback ยังไง ลูกน้อง improve ขึ้นมายังไงเนี่ยครับมัน proof ได้เลยว่าวิธีการเรียนรู้แบบนี้นะครับสามารถที่จะเห็นผลลัพธ์ทางธุรกิจได้ชัดเจนมากๆเลย